สวัสดีครับทุกท่านครับ เรามาพบกันในแนวคิด เกี่ยวกับการที่เราจะมีเงินล้านไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจแนวคิดนี้ ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่าน จะมีเงินล้านกันอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อวานนี้เราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนิทาน The Richest Man in Babylon นะครับ เกี่ยวกับอาคัตที่ได้พบเคล็ดลับ และสุดท้ายก็ ยึด แนวทางของ อากามิสโดยการเก็บเงิน หนึ่งในสิบส่วน เพื่อที่จะหวังเป็นคนที่มีความมั่งคั่งทางการเงิน ท่านล่ะครับ ท่านรู้สึกแนวคิดนี้เป็นอย่างไร และท่านสนใจที่จะลงทุน ให้กับตัวท่านเองก่อนไหม เราจ่ายเงินมากมายให้กับผู้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนบัตรเครดิต หรือว่าสารพัดเรื่องราวที่เราได้จัดการจ่ายไปบางครั้ง เราก็เลี้ยงเพื่อนฝูง การเลี้ยงเพื่อนฝูงเราก็สร้างมิตรภาพที่ดี หรือว่าการที่เอาเงินไปลงทุนสั่งสมในทรัพย์สินอย่างอื่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่วันนี้ถ้าเรารู้จักเรื่องราวที่เราจะสร้างเงินล้านให้กับตัวเองได้ โดยการจัดเงิน หนึ่งในสิบส่วนให้ตัวเองก่อนอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่าน จะร่ำรวยมั่งคั่งกันอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะนำคลิปที่เป็นประโยชน์กับพวกเราเนี่ยมาฝาก ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้คิดแล้วก็ลองทบทวนดูว่า ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะมีเงินล้านเนี่ย สมมุติว่าทุกคนเนี่ยอายุ สัก สามสิบห้า ปีก็แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่าง บางคนอาจจะอายุน้อยกว่านี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ท่านมีเวลา ในการที่จะให้เงินทำงานเนี่ย ยาวนานทีเดียว แต่ถ้าเกิดใครที่อายุเลย สามสิบห้า ปีก็ลองจำลองภาพว่าตัวเองเนี่ยสมมุติว่าอายุ สามสิบห้า ปีเนี่ยเรามีเวลาเก็บเงินตั้ง ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะมีเงินล้านเนี่ยก็ไม่ยากครับ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าถ้าเกิดตอนอายุครบ หกสิบ ปีเนี่ยเราต้องมีเงินล้านแน่ๆ เงินล้านเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ใช้จ่าย เอาไว้จับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดนะครับว่า ถ้าเราจะมีเงินล้านในตอนที่อายุ หกสิบ ปี เรามีระยะเวลาการเก็บเงินอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ปีนะครับ โดยที่เรามีโอกาสเลือกที่จะหาผลตอบแทนจากเงินที่เราลงทุนได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แปลว่าเงินจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านจะได้เนี่ย จะต้องได้แบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ถ้าเราเขียนเส้นไทม์ไลน์ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมให้ดูตัวนี้นะครับ เส้นไทม์ไลน์เส้นนี้คือเส้นไทม์ไลน์ของชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นการที่เราจะคำนวณหาอัตราผลตอบแทนแบบทบต้นนั้น เขาเรียกว่า time value of money นะครับ เพราะฉะนั้นเส้น time value of money เนี่ยเราจะต้องได้ดอกเบี้ย หรือว่าได้อัตราผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการมีเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ เราจะต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่นะครับ ในการไปลงทุนหรือเอาไป เริ่มต้น วางไว้ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนกับเราตั้งแต่ปีที่เริ่มต้นนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆก็เปรียบเสมือนว่าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาทถ้าได้ผลตอบแทนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือห้าบาท เงินหนึ่งร้อยเมื่อตอนสิ้นปีได้ผลตอบแทนห้าบาทก็จะกลายเป็นเงินตั้งต้นของในต้นปีที่สองนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยห้าบาทแล้วเงินหนึ่งร้อยห้าบาทนั้นก็เกิดผลตอบแทนแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งครบ หกสิบ ปีเนี่ยเราจะมีเงินหนึ่งล้านบาท นึกภาพออกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการเงินหนึ่งล้านเราต้องใช้เงินตั้งต้นเท่าไหร่ครับ เราจะใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินนะครับซึ่งการใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินนี้ท่านสามารถโหลดได้นะครับในแอปพลิเคชันของ ไอ อะไรนะ App Store หรือว่า Play Store ท่านสามารถเลือกได้นะครับถ้าเป็น App Store ก็ พิมพ์คำว่า Easy E Z นะครับ Calculator ถ้าเป็น Play Store ก็พิมพ์คำว่า Calculator นะครับ Financial Calculator นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถหยิบเอาเครื่องคิดเลขนี้มาใช้งานได้ก็เขียน Future Value ไว้นะครับที่หนึ่งล้านบาทก็คือ เอฟ วี คือเงินในอนาคตที่เราต้องการ แล้วก็ใส่ annual rate ก็คือผลตอบแทนแบบพลังดอกเบี้ยทบต้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ พอใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บจำนวน period นี่คือจำนวนปีที่เราจะลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะลงทุนทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าปีเราใส่จำนวน ยี่สิบห้า ปีเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็กด หาคำตอบว่าเราต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่ครับพอกดออกมาแล้วครับได้เท่ากับตัวเลข สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสอง บาทกับเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์แปลว่า ท่านใช้เงินต้นจำนวน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสอง บาทกับเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์เป็นเงินที่เราจะต้องเอาไปวางไว้ตั้งแต่ตอนที่ เราตั้งใจจะลงทุนเงินจำนวนนี้เพื่อให้ได้เงินล้านแล้วก็ไม่ต้องไปแตะต้องเงินจำนวนนี้นะครับ เงินจำนวน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสอง บาทเนี่ย ก็จะเกิดดอกเบี้ยทบต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอได้ดอกเบี้ย หรือว่าได้อัตราผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาเท่าไหร่นั้นก็บวกกับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน กับสามร้อยสามบาทแล้วก็บวกเข้าไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆในเวลา ยี่สิบห้า ปีเราจะมีเงินหนึ่งล้านนึกนึกภาพออกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดเนี่ย ผมอยากจะให้เพื่อนๆน้องๆหรือว่าพี่ๆเนี่ยได้มองเห็นว่าคนรวยเนี่ยเขาคิดกันเป็น เขาเห็น โอกาสของการลงทุนโดยการใช้เงินก้อนเดียวหรือเงินงวดเดียวหรือเงินจำนวนเดียวลงทุนแบบปล่อยให้เงินเนี่ยทำงานไปเรื่อยๆพอครบ ยี่สิบห้า ปีปั๊บเงินจำนวนหนึ่งล้านก็จะเป็นของเราได้อย่างง่ายๆแต่ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดผมไม่มีเงินหนึ่งล้านล่ะผมไม่มีต้นทุนเลย แล้ว อยากจะเริ่มต้นลงทุนแบบเก็บหนึ่งในสิบส่วนอ่ะเหมือนที่ อาคัสได้เล่าให้กับสหายของเขาทั้งหลายทั้งหลายฟังนะว่ามันต้องเริ่มต้นเก็บเงิน เพียงหนึ่งในสิบส่วนแล้วหลังจากนั้นก็ปรึกษาผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องการที่จะลงทุนในเรื่องใดๆเพราะฉะนั้นเราก็รู้มาแล้วว่าการลงทุนนั้นในกองทุนรวมมันมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนแบบอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นหรือว่าอัตราผลตอบแทนแบบทบต้นนั้นเราก็ลองมาตัดสินใจอ่ะลอง มาจะ ใช้เงินก้อนเดียวก็ไม่มีก็เลยจะใช้เงินเป็นรายงวดที่ตัวเองมีเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีที่ตัวเองสะสมไว้เนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่ครับก็กลับมาที่ภาพนี้ครับ ภาพนี้ก็คือว่าหลายคนไม่ได้มีเงินก้อนเพราะฉะนั้นก็ยังฝันว่าจะมีเงินล้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งล้านที่ว่านี้ก็จะเริ่มต้นเก็บปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้งตอนปลายปีนะเก็บปีละครั้งปีละครั้งทั้งหมดยี่สิบห้าปีภายใต้ภายใต้สมมติฐานที่ว่าอัตราผลตอบแทนจะได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะช่องใช้เงินเท่าไหร่ครับก็ไปใช้เครื่องคิดเลขทางการเงินครับเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งล้าน ตัวนี้ที่เรามีเป้าหมายนะครับ ใช้เวลาเก็บยี่สิบห้าปีและโดยได้รับผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เงินเพียงแค่ สองหมื่น กับเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทกับสี่สิบหกสตางค์ท่านเห็นตัวเลขแบบนี้รู้สึกยังไงครับรู้สึกว่ามันมีความน่าจะเป็นถูกไหมครับ ความน่าจะเป็นไปได้ เออเพราะฉะนั้นมนุษย์อย่างเราเนี่ยซึ่งเป็นคนหาเช้ากินกินค่ำนะครับหรือว่าทำงานเงินเดือนเอ่อได้รับทุกเดือนแล้วก็ใช้ไปเกือบจะหมดทุกเดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มออมเงินสักหนึ่งในสิบละ เพื่อที่จะสะสมไว้ตอนปลายปีแต่พอเวลาถึงปลายปีเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนักนะที่พอถึงปลายปีเนี่ยโปรโมชั่นสินค้าหรือว่าอะไรต่างๆมันก็เข้ามามากมายเลยเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่อยากจะชวนให้ทุกท่านไปรอลงทุนตอนปลายปีหรอกครับเพียงอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยลงทุนเพียงเดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้งภายใต้สมมติฐานที่ว่าลงทุนทั้งหมดยี่สิบห้าปีสำหรับคนอายุสามสิบห้าปีนะครับ อัตราผลตอบแทนที่ได้รับที่ได้รับเนี่ยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมาลงทุนเดือนละเท่าไหร่ครับเพื่อจะได้เงินหนึ่งล้านบาท เอาง่ายๆครับเอาเงินหนึ่งล้านตั้งเหมือนเดิมครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราจะใช้เวลาเก็บทั้งหมดสามร้อยเดือนถูกไหมครับ เอายี่สิบห้าคูณสิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบทดไว้หก สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ก็คือสามร้อยเพราะฉะนั้นสามร้อยเดือนเนี่ยเราจะคิดผลตอบแทนอยู่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนเดิมนะครับเราจะลงทุนเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทกับยี่สิบหกสตางค์ ทีนี้แหละครับท่านก็จะเริ่มเห็นภาพว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นมันก็มีความน่าจะเป็นเนี่ยที่เราจะมีเงินล้านได้ภายใต้อัตราผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงเงินหลักพันก็สามารถมีเงินล้านได้ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผม ที่พาทุกท่านมาค่อยๆคิดว่ากองทุนรวมที่เราเนี่ยให้ความสนใจเนี่ยมันมีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ที่เราชอบเนี่ยผมก็ อ่า favorite ไปเลยนะครับคือให้ดาวไว้เลยว่ากองทุนตัวเนี้ยเป็นกองหนึ่งอะที่ผมสนใจกองทุนตัวนี้เป็นกองหนึ่งที่ผมสนใจกองนี้เป็นกองที่เราสนใจกองนี้เป็นกองที่เราสนใจเพราะฉะนั้นเรามาดูกอง พี วิน กันก่อน พี วิน เนี่ย พี วิน เนี่ยเป็นกองที่มีผลตอบแทนเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาโอ้โหเยอะมาก เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอย่าไปคิดว่าเอ้าได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ปีหน้าก็ได้ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้แต่ว่าอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเรารู้ว่าที่หนึ่งปีเนี่ยเขาได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หก เดือนเนี่ยเขาได้ ห้าสิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเลือกลงทุนนี้ เอ็น เอ วี ก็ สิบหกบาทจุดหกสามหนึ่งเจ็ด แสดงว่าตอนที่เขาเปิด ไอ พี โอ ขึ้นมาเนี่ยมันแค่สิบบาทแต่วันนี้มันขึ้นมา สิบหกบาทหกสิบสาม สตางค์เนี่ย เราก็ต้องคิดเลยว่าโอ้โหถ้าเกิดใครซื้อตอนราคาพานะคือราคา ไอ พี โอ เนี่ย ก็ได้กำไรประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่อย่าเพิ่งไปโลภนะครับเราคิดซะว่าถ้าเกิดกองนี้ fund manager เขามีฝีไม้ลายมือเนี่ยเราจะสนใจลงทุนในกองทุนนี้เราก็ใส่ไปได้คือลงทุนขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ หนึ่งพัน บาทก็สามารถลงทุนได้ทีนี้เรามาดูกองที่สองครับคือ ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ กองทุนนี้เนี่ยตอนนี้ เอ็น เอ วี มันตกลงไปนิดนึงครับราคาล่าสุดนี้คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ดแปดห้าเจ็ด ถามว่าราคาตกเนี่ย ในฐานะของ คนที่ลงทุนเป็นเนี่ยเขาจะบอกว่าเห็นโอกาสเพราะว่าราคามันลงลงไปนิดนึง ติดลบไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์สาม อันนี้เราซื้อไว้เราก็ได้ซื้อของถูกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยกองนี้ก็ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ สามสิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มันเหนือความตั้งใจของเราที่เราอยากจะได้ประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกฮะว่าถ้าเกิดเราลงทุนยาวๆเราต้องมีค่าเฉลี่ยความ การได้รับผลตอบแทนไม่ต้องไปหวังว่าจะได้ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่ถ้าเกิดมัน average ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป้าหมายของเราที่เราจะได้เงินล้านก็มีโอกาสเป็นไปถึงเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่แนะนำให้ท่าน ลงทุนเพราะเป็นกองทุนเปิดทหารไทย China Opportunity นะครับกองต่อมาก็คือภัทร จี เอ็น พี กองทุนเปิดภัทร Global New Perspective เนี่ยถามว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ สามสิบจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ หก เดือนนี้ ยี่สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนที่ผ่านมานะครับได้ สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะเริ่มต้นลงทุนถูกไหมครับเอาละครับ กองทุนต่อมาก็คือตัว ที เอ็ม บี ยู เอส ห้าร้อย กองทุนตัวเนี้ย หนึ่งปีที่ผ่านมาผลตอบแทนอยู่ที่ สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หก เดือน สิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ สาม ปีที่ผ่านมาผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีได้ สิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกองสี่กองที่เราผ่านตาไปเนี่ย ก็สามารถเลือกลงทุนได้ อีกกองหนึ่งนะครับที่ ได้รับความสนใจก็คือ ที เอส เอฟ คือกองทุนเปิด Tisco Strategic Fund เนี่ย นะครับ ถ้าพูดถึงว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ สาม ปีเนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่ เก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีได้ เก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกองที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะลงทุนในกองทุนรวมพวกนี้เพื่อเป้าหมายที่จะมีเงินล้าน เราอาจจะต้องถามตัวเองว่าทำไมเราต้องลงทุน ก็เพราะเราอยากจะให้เงินของเราเติบโตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกท่านได้รู้ว่าประโยชน์ของการลงทุนคือข้อดี กำหนดเป้าหมายตามที่เราต้องการครับ เราต้องการเงินล้าน ก็ตั้งเป้าของเราไว้หนึ่งล้าน เราต้องการสองล้าน ก็ตั้งเป้าไว้สองล้าน ใครมักน้อยอยากจะมีห้าแสน ก็ตั้งเป้าไว้ที่ห้าแสน แล้วก็เริ่มต้นเก็บเงินออมอย่างเป็นระบบ อย่างที่บอกฮะ เรามีระบบการออมเงินแบบ อาจจะเดือนละครั้ง หรือปีละครั้ง หรือสามเดือนครั้งแล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็เรียนรู้กองทุนต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อสักครู่ผมได้พูดถึงกองทุน ที เอ็ม บี ยู เอส ห้าร้อย พี วิน ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ หรือภัทร จี เอ็น พี หรือ ที เอส เอฟ สิ่งต่างๆเหล่านี้ หรือกองทุนที่เราได้เริ่มสนใจเนี่ยแต่ละกองเนี่ยเราก็ต้องเริ่มรู้ วิถีของกองทุนนี้ว่าในสามเดือนหกเดือนหรือในสามปีห้าปีเนี่ยกองทุนพวกนี้ ผลตอบแทนเป็นอย่างไร เพราะเราเรียนรู้แล้วและเราเข้าใจว่ากองทุนนี้ มีการบริหารจัดการได้ยอดเยี่ยมดีมาก แล้วก็น่าเชื่อใจได้ ท่านก็เริ่มต้นใส่เงินลงทุนไปให้มากขึ้นตามที่ท่านต้องการเป้าหมายของท่านนะครับ รู้ทั้งจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละกองทุนแล้วก็เริ่มต้นมาศึกษา แล้วกองทุนพวกนี้ก็ไม่เสียภาษีนะครับ เพราะถือว่า รัฐก็สนับสนุนให้คนเนี่ยรู้จักการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ถ้าถามว่ามีข้อด้อยไหม ข้อด้อยเมื่อไม่มีการลงทุนก็คือ ไม่มีไม่รู้อะไรมากไปกว่าเดิมครับ อาจจะเคยเล่นหวยก็รู้ว่างวดนี้อะไรจะมา ถ้าเกิดเคยเล่นหุ้นก็อาจจะกลัวว่าไม่รู้ว่าหุ้นขึ้นหรือหุ้นลง แต่ถ้าเกิดเราไปลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย Fund Manager เป็นคนจะบริจะเป็นคนบริหารจัดการให้กับเรา แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีทัศนคติที่ผิดจากข้อมูลที่เคยได้รับ เราอาจจะเคยผิดหวังพลาดไปในอดีต มีการลงทุนแล้วขาดทุนไปเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น เราก็รู้สึกว่าเราเข็ด เพราะฉะนั้นทัศนคติที่ผิดเนี่ย เราก็อาจจะเกิดความรู้สึกแบบไม่อยากจะไป ร่วมหัวจมท้ายหรือไม่อยากจะไปรับรู้เรื่องการลงทุน อาจจะพลาดโอกาสได้ที่จะได้รับโอกาสดีๆในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเงินของท่านถ้าเกิดเก็บไว้ที่ธนาคาร ท่านก็จะเสียโอกาสตรงที่ว่า เอาไว้ที่ธนาคารได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินออม อ่าเงินออมทรัพย์แบบเผื่อเรียกเนี่ยนะครับ หรือว่า ศูนย์จุดห้า หรือฝากประจำแบบ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ก็ถือว่าท่านจะเสียโอกาสแทนที่จะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านเสียโอกาสไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้น กรณีที่ท่านไปลงทุนผิดพลาดอย่างเช่น ยกตัวอย่างว่า ไปลงทุนซื้อทรัพย์สินบางอย่าง ซึ่ง ซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลตอบแทนที่ดี หรือว่าลงทุนไปแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลกำไรหรือมีโอกาสที่จะได้อนาคตที่ดีเลย อย่างเช่น ไปลงทุนซื้อ ที่ดินบางที่ซึ่งหวังว่าจะมีโอกาส มีทางด่วนผ่าน หรือว่ามีโอกาสที่จะมี เป็นแหล่ง อุตสาหกรรมที่จะมีการ มาก่อสร้างที่นี่ ปรากฏว่าข่าวที่ว่านั้นเป็นข่าวโคมลอย เราซื้อไปแล้วเราอาจจะผิดพลาดแล้วก็ที่ตรงนั้นก็เป็นที่ที่แบบว่าไม่มีความเจริญเข้ามาถึง อันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญคือ บางครั้งการที่เราไปซื้อทรัพย์สินบางอย่างที่ ขาดสภาพคล่อง เช่นที่ดิน ซึ่งบางครั้งเราอยากจะขาย ที่ตรงนี้มีราคาแต่ก็เราให้ราคาเราก็จะปล่อยในราคาที่ได้ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อที่เราเก็บไว้ตั้งนาน มันก็ไม่ได้ขายได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้รู้ว่า ถ้าเรามีโอกาส นะครับ ถ้าเรามีโอกาสเราก็ลองตัดสินใจลงทุน เหมือนอย่างที่ผมลองทดลองการลงทุนให้ในตัวทีม บี ซี โอ เอฟ สัก หนึ่งพัน พัฒนา จี เอ็ม พี สัก หนึ่งพัน หรือ พี วี สัก หนึ่งพัน เราลองลงทุนไปนะครับ แล้วกองนี้ก็เข้าไปในพอร์ตของเรา จากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าใจ และแม้แต่ ท่านจะใช้ แอป Phillip Fund Supermart ตัวนี้ เลือกลงทุนแบบ Fund Builder Plan คือการลงทุนเป็นรายเดือน ท่านก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผมคุยให้ทุกท่านฟังในวันนี้ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้เริ่มต้นลงทุนเป็นก็จะเห็นเงินล้านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ